สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับอุปกรณ์ช่วยไล่นกนะครับกระบอกเสียงไล่นก by ช่างหนึ่งนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็มีจะใช้ แอลกอฮอล์นะครับ 100% นะครับ วิธีการเปิดฝาด้านบนนะครับ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับเข้าไปในกระบอกนะครับ 3-5 ครั้ง อันนี้ลองแค่3ก่อนนะครับ 1 2 3นะครับแล้วก็ปิดฝา เขย่าสัก 3-4 ครั้งนะครับ นะครับแล้วก็หันไปทางเป้านะครับทิศทางที่ต้องการนะครับแล้วกด นะครับอีกครั้งนะฮะ ในกรณีที่มันดังไม่มากแสดงว่าข้างในมันมีไอเสียค้างอยู่นะครับให้ พยายามเป่าออก นะครับ ออกใหม่นะครับ ฉีดเข้าไป 1 2 3ปิดฝา เขย่า1 2 3